ผมเปลี่ยนพอร์ตที่ติดลบให้กลับมาบวกด้วยสูตรนี้ครับ คลิปนี้ผมจะสอนสูตรนี้ให้คุณเข้าใจใน สิบ นาที จริงๆ มันไม่ยุ่งยากหรอกครับ ผมสามารถเล่าให้คุณฟังได้ภายใน สาม นาที แต่ไหนๆ คุณก็เข้ามาดูคลิปนี้แล้ว ผมก็เลยตัดสินใจว่าผมจะพาคุณไปดูของจริงพร้อมกับสอนแบบละเอียด เพื่อที่คุณจะได้รู้แบบละเอียดจริงๆ ว่าเวลาที่คุณขาดทุนเวลาที่คุณเทรดจนเกือบจะเจ๊ง คุณต้องใช้สูตรไหนใช้วิธีไหนเพื่อที่จะดึงเงินกลับคืนมา แล้วผมจะสอนคุณด้วยว่าพฤติกรรมแบบนี้แหละ ที่เป็นสาเหตุที่ทำให้เราเทรดแล้วแพ้ จากนั้นเราไปเรียนกันว่าสูตรที่ทำให้ผมกลับมาบวกทำให้ผมได้กำไร มันใช้ indicator หรือใช้อะไรตัวไหนบ้าง คุณดูนี่ครับ ช่วงประมาณ สิบโมงผมเทรดตามปกติ แต่ผลลัพธ์แพ้ แพ้ แพ้ คือเทรด หก ครั้ง แพ้ ห้า แล้วครับ ชนะแค่ออเดอร์เดียว แล้วผมอ่ะเป็นคนที่ชอบอัดคลิปเวลาเทรดอยู่แล้ว ผมก็เลยกลับมานั่งดูตัวเองว่ามันเกิดอะไรขึ้น จนมันทำให้ผมจับจุดได้ว่าผมพลาดตรงไหน ผมทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะแชร์กับคุณ คุณจะได้ไม่ต้องเป็นแบบผม แล้วคุณจะได้มีสูตรไว้แก้ตัวเวลาที่เจอหรือประสบปัญหาแบบผมครับ หลังจากที่ผมรู้เรื่องนี้ ผมเทรดได้กำไร เจ็ด ไม้ติดเลยก็ว่าได้ครับ หาในวันนี้สำคัญจริงๆ ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้เทรดขาดทุน สูตรนี้มันสามารถช่วยให้คุณได้กำไรด้วย ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนกันครับ ก่อนจะสอนผมจะพาคุณไปดูออเดอร์นี้ก่อน เดี๋ยวผมจะกดลงนะครับ คุณจำที่ผมเคยสอนเรื่อง เอส เอ็ม เอ ห้า ได้ไหมครับ ถ้าเกิดกราฟอยู่ข้างล่าง เอส เอ็ม เอ ห้า อยู่ข้างบน แล้วเส้น เอส เอ็ม เอ ห้า มันโค้งลงอย่างนี้ เราสามารถกดลงได้เลยใช่ไหมครับ แต่คุณดูผลลัพธ์ครับ กราฟกำลังจะขึ้น กำลังจะขึ้น และสุดท้ายออเดอร์นี้ผมแพ้ คุณเคยเจอปัญหาอย่างนี้ไหม หรือผมเข้าให้ดูอีกออเดอร์หนึ่ง เดี๋ยวผมจะหาจังหวะในการกดขึ้น เพราะอะไร เมื่อกี้กราฟมันทะลุ เอส เอ็ม เอ ห้า ขึ้นไป แล้ว เอส เอ็ม เอ ห้า ทำท่าที่จะขึ้น คุณจำที่ผมเคยสอนคุณได้ไหมครับ เป็นยังไงครับ เรากดขึ้น เสร็จปุ๊บ สุดท้ายแล้วกราฟขยับขึ้นลงขึ้นลง แล้วผมขาดทุน ใช้คำว่าขาดทุนแบบเสี้ยววิเลย คุณเคยเจอลักษณะแบบนี้ นี่คือสิ่งที่ผมเจอก่อนที่ผมจะใช้สูตรนี้ครับอันนี้แอบเอามาให้ดูก่อนนะครับ หลังจากที่ผมใช้สูตรนี้แล้ว ผมชนะชนะแบบนี้เลยครับ มันถึงทำให้ผมอยากจะทำคลิปนี้ออกมาให้คุณดูมากๆว่า ถ้าเกิดคุณพลาดแบบผม คุณต้องใช้วิธีนี้เพื่อให้พอร์ตคุณกลับมาเขียว หรือถ้าคุณไม่แพ้ คุณก็สามารถเอาสูตรนี้ไปใช้เพื่อทำกำไรได้เลยครับ ก่อนอื่นผมจะพาคุณมาดูจุดผิดพลาด คือผมเคยบอกคุณว่าถ้าเกิดกราฟมันลงโดยที่ตัด เอส เอ็ม เอ ห้า ลงไป แล้วเส้น เอส เอ็ม เอ ห้า โค้งลงแบบนี้ เราสามารถกดลงได้ถูกไหมครับ แต่จริงๆแล้วมันก็จะมีเงื่อนไขเล็กๆน้อยๆ อย่างแรกในออเดอร์นี้ที่มันพลาดคือกราฟมันติดแนวรับครับ เห็นไหมครับว่าผมกดลงตรงจังหวะที่กราฟมันติดแนวรับพอดีเลย เสร็จปุ๊บกราฟมันเลยเด้งกลับขึ้นไป นอกจากที่มันจะติดแนวรับแล้ว แท่งเทียนมันยังบอกด้วยนะครับว่ากราฟกำลังจะขึ้น คุณเห็นแท่งเทียนแท่งนี้ไหม ถ้าคุณดูแท่งเทียนนี้แล้วคุณไม่เข้าใจว่ามันคืออะไร คุณดูคลิปนี้ครับ ผมใส่ลิงก์ไว้ให้ข้างบน คุณกดข้างบนนี้ เพื่อไปดูคลิปนี้ก่อน คลิปนี้ผมสอนแท่งเทียนให้คุณเข้าใจแบบง่ายๆ ใช้เวลาไม่นาน คุณดูคลิปข้างบนนี้จบ คุณจะเข้าใจเลยว่าลักษณะที่แท่งเทียนแบบนี้มันบอกคือมันบอกว่ากราฟจะขึ้นครับ เพราะฉะนั้นในออเดอร์นี้ความพลาดของเราก็คือ หนึ่ง คือเราไม่ดูแนวรับแนวต้าน และข้อที่สองคือ เรากำลังกดลงทั้งๆที่แท่งเทียนบอกว่ามันจะขึ้นครับ นี่คือความผิดพลาดของเรา แล้วในออเดอร์ที่สองในออเดอร์ที่สองมีความแตกต่าง คุณคิดว่าความแตกต่างคืออะไร คุณลองดูครับ ความแตกต่างคืออันแรกแท่งเทียนมันบอกว่าขึ้นนะ ลักษณะนี้ อันนี้คือแท่งเทียนบ่งบอกว่าขึ้นใช่ไหมครับ เมื่อกี้ที่ผมบอก แล้วแท่งสีเขียวมันยาวขึ้นไป ลักษณะที่แท่งสีเขียวยาวขึ้นไปแล้วสามารถทะลุ เอส เอ็ม เอ ห้า ขึ้นไปได้ ผมเคยบอกใช่ไหม สิ่งที่เราทำคือเราจะกดขึ้นครับ แต่นี่คือปัญหาครับ ปัญหาคือผมกดตอนที่กราฟติดแนว คือจริงๆแล้วกราฟมันก็จะขึ้นไป มันจะขึ้นไปตามที่แท่งเทียนบอก เพียงแต่ว่ามันติดแนวรับตรงนี้นิดนึง ก็เลยทำให้เราแพ้ แล้วในออเดอร์นี้เราแพ้เสี้ยววิ แล้วผมเชื่อเลยว่าไม่ใช่แค่ผม ทุกคนก็ต้องเคยเทรดแล้วแพ้เสี้ยววิเหมือนกันครับ ตรงนี้มันเป็นจุดที่น่าเจ็บใจมากๆ เพราะฉะนั้นนี่แหละครับ คือจุดที่คุณจะต้องไปดู ผมสรุปมาให้คุณสามอย่าง นี่คือสามอย่างที่เราจะไม่เทรดถ้าอยากชนะบ่อยๆอันแรกคือเราจะไม่เทรดเมื่อกราฟติดแนวรับแนวต้านเหมือนเมื่อกี้ อันที่สองคือเมื่อแท่งเทียนมันบอกตรงกันข้ามแบบที่เรากด คือถ้าแท่งเทียนมันบอกว่าเฮ้ยกราฟจะขึ้นนะ แล้วคุณดันกดลงอันเนี้ยผิด หรือถ้าเกิดแท่งเทียนบอกว่าเฮ้ยกราฟจะลงนะ แล้วคุณดันกดขึ้นอันเนี้ยโคตรอันตราย เพราะฉะนั้นสองอย่างนี้คือจุดสำคัญ แล้วที่สำคัญที่สุดจริงๆแล้วสำคัญที่สุดมากๆเลยคือ เทคนิคที่เป็น เอส เอ็ม เอ ห้า จะไม่เหมาะตอนที่กราฟเป็น sideway sideway คืออะไร คือการที่กราฟขยับแบบนี้ขึ้นลงขึ้นลงไม่มีทิศไม่มีทางไม่มีการขึ้นที่ชัดเจนไม่มีการลงที่ชัดเจนลักษณะแบบนี้คือเราเรียกว่าการเทรดตอนที่กราฟ sideway เทคนิค เอส เอ็ม เอ ห้า ที่ผมสอนในช่อง Number nine Option ไม่เหมาะกับการเทรด sideway เพราะอะไร เอส เอ็ม เอ ห้า จะต้องใช้แท่งเทียนย้อนหลังถึงห้าแท่งในการคำนวณครับอย่างอันนี้ เอส เอ็ม เอ ห้า มันบอกคุณว่ากราฟกำลังจะลงนะแต่พอคุณกดลงปุ๊บมันติดแนวรับก่อนแล้วกราฟเด้งขึ้นไปคุณก็เลยแพ้หรือในออเดอร์นี้ก็เหมือนกันกราฟบอกว่า เอส เอ็ม เอ ห้า จะขึ้นนะแต่พอกราฟไปถึงมันดันติดแนวต้านนี่แหละครับคือจุดสำคัญที่เราจะไม่เทรดตอนที่กราฟมันเป็น sideway แต่ผมบอกอย่างนี้ก่อนนะครับคุณดูแค่นี้คุณไม่มีทางที่จะเทรดได้กำไรแน่นอนเพราะว่าผมเล่าให้คุณฟังหนึ่ง สอง สามอ่ะคุณเข้าใจแต่พอคุณไปเจอกราฟจริงคุณจะอึ้งครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะพาคุณไปลุยของจริงคุณค่อยๆดูไปพร้อมๆกับผมทีละออเดอร์แล้วคุณจะเข้าใจว่าออเดอร์นี้เป็นแบบนี้ถ้าคุณเจอลักษณะแบบนี้คุณต้องทำยังไงคุณอดทนและตั้งใจดูคลิปนี้ให้จบการสอนการสอนตอนนี้ผมทำให้คุณเข้าใจภายในสิบนาทีได้แล้วแต่จุดสำคัญต่อไปคือหลังจากที่คุณเข้าใจแล้วผมจะต้องสอนยังไงให้คุณเอาไปเทรดแล้วทำกำไรได้ซึ่งหลังจากนี้แหละครับคือจุดที่สำคัญที่สุดดังนั้นเดี๋ยวเราไปลุยของจริงกันครับ สำหรับออเดอร์แรกผมกดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คืออย่างแรกเนี่ยเรากดตามเทรนเลยใช่ไหมครับ สังเกตว่ากราฟมีเทรนที่ชัดเจน แล้วแท่งเทียนมันบ่งบอกว่าจะลง ผมก็หาจังหวะกดลงตามปกติ คือเทคนิค เอส เอ็ม เอ ห้า ถ้าคุณเทรดเป็นแล้วเทรดในลักษณะแบบนี้มันแม่นมากๆครับ เดี๋ยวเราไปดูออเดอร์ที่สองนะครับ ออเดอร์นี้เดี๋ยวผมหาจังหวะในการกดลง คุณเห็นไหมครับ อันนี้คือเส้น trend line คือกราฟเนี่ยเป็นเทรนลงที่ชัดเจนมากๆ นอกจากนี้แล้วแท่งเทียนก็ยังบอกว่ากราฟลง ทั้งสองแท่งเลยใช่ไหมครับผมก็เลยหาจังหวะในการกดลง คุณลองมองรอบๆกราฟดูนะครับว่าตอนที่ผมกดตรงนี้ไม่ได้มีแนวรับแนวต้านที่ทำให้เราเสี่ยงที่จะแพ้ แล้วก็กราฟเป็นเทรนลงที่ชัดเจนไม่ใช่ sideway นี่แหละครับคือจุดที่เราช่วย save ตัวเองได้ แต่เมื่อกี้กราฟมันก็ขึ้นไปแวบหนึ่ง ตรงนี้ก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ มาลองลุ้นกันว่าสุดท้ายแล้วเราจะ win หรือเปล่านะครับ โอเคครับออเดอร์นี้เรา โอ้โห win นะครับ win แบบเสี้ยววิ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยกราฟมันก็จะลงมาตามเทรนอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่ามันอยู่ที่จุดที่เราเข้าออเดอร์ด้วยว่าเราเข้าออเดอร์ในจุดที่เราได้เปรียบมากขนาดไหน ในออเดอร์ที่สามเดี๋ยวผมจะหาจังหวะในการกดลงเลยนะครับ อันดับหนึ่งก็คือแท่งเทียนบอก อันดับสองก็คือ เอส เอ็ม เอ ห้า บอกนะครับ เดี๋ยวกดลงอ่ะในออเดอร์นี้ผมอยากจะให้คุณสังเกตตรงจุดหนึ่งว่ากราฟเนี่ยมันเป็นเทรนลงอยู่แล้วนะครับ เป็นเทรนลงอยู่แล้ว แต่จุดที่ถ้าเกิดให้ดีนะอาจจะต้องระมัดระวังคือจุดที่เป็นไส้เทียน คือการที่ไส้เทียนมันลงมาลงมาสองจุดแบบเนี้ย จริงๆแล้วตรงเนี้ยเราสามารถถือว่ามันเป็นแนวรับได้นะครับ เพียงแต่ว่าในออเดอร์เนี้ยเทรนลงมันแรงมากๆ คือลักษณะที่เทรนลงเทรนลงมันแรงเงี้ย คือกราฟเนี่ยมันจะลงแรงอยู่แล้ว แต่ผมอยากจะแนะนำคุณว่าถ้าเกิดคุณดูนะคำว่าแนวรับแนวต้าน จริงๆแล้วเนี่ยตรงเนื้อเทียนก็จะใช้คำว่าก็จะมีความแม่นยำกว่าตรงไส้เทียนนิดนึง แต่เราก็ไม่สามารถทิ้งแนวต้านหรือว่าแนวรับที่เป็นบริเวณไส้เทียนได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ใช้คำว่าเป็นองค์ความรู้ที่ผมอยากจะให้คุณว่าเวลาคุณเทรดในสถานการณ์จริงๆอาจจะต้องระวังตรงนี้ด้วย ในออเดอร์นี้กราฟมันอาจจะมีความแรงที่ลงมาแรงด้วยด้วยเรื่องของ trend line มันด้วยนะครับ เราก็เลยได้กำไรในออเดอร์ที่ผมกดให้คุณดูเป็นตัวอย่างอะตรงนั้นอะที่ผมกดให้คุณดูเป็นตัวอย่างที่มันแพ้เพราะว่ากราฟมันเป็น sideway ครับ แต่ตอนที่เราเทรดจริงๆเห็นไหมครับว่ากราฟมันเป็นเทรนลงที่ชัดเจน เดี๋ยวผมหาจังหวะกดลงอีกไม้หนึ่งนะครับผมการเทรดด้วย เอส เอ็ม เอ ห้า สำหรับผม ผมรู้สึกว่าการเทรดตอนที่กราฟเป็นเทรนที่ชัดเจน เทรนลงชัดเจน หรือเทรนขึ้นที่ชัดเจนเนี่ย ค่อนข้างเป็นอะไรที่เหมาะสมกับ เอส เอ็ม เอ ห้า แต่จุดที่ทำให้ เอส เอ็ม เอ ห้า แพ้ก็คือมันเป็นเทรนลงลงลง ลงเสร็จปุ๊บ มันเจอแนวรับหรือเจออะไรบางอย่าง จนทำให้กราฟกลับตัวขึ้น ตรงจุดที่กราฟกำลังกลับตัวขึ้น คือจุดที่อันตรายสำหรับ เอส เอ็ม เอ ห้า คุณเห็นออเดอร์นี้ไหม การที่กราฟหรือว่าการที่แท่งเทียนมันเป็นลักษณะแบบนี้คือมันกำลังจะบ่งบอกด้วยซ้ำนะครับว่าเฮ้ยแรงขึ้นมันเริ่มมาละ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าออเดอร์เนี้ยเราจะ win หรือเปล่านะครับ คุณสังเกตนะ คุณลองดูแรงของแท่งเทียนคุณจะเห็นว่ามันไม่ค่อยขยับ มันลงมาแล้วเหมือนเจออะไรบางอย่างจนทำให้กราฟมันใช้คำว่าเกือบจะค้างอยู่ตรงจุดเดิม จุดนี้นะครับคือจุดที่เราสามารถใช้สังเกตได้เวลาที่เราเทรดจริงๆ เพราะฉะนั้นคุณค่อยๆดูไปกับผม ค่อยๆดูแล้วจินตนาการตามผม ค่อยๆดูแล้วลองฝึกคิดตามผมนะครับ โอเค กราฟนี้ปิดลง อ่ะ เอางี้ เดี๋ยวออเดอร์นี้ผมจะหาจังหวะกดลงอีกออเดอร์หนึ่ง เอา เอานี้นิดนึง เอา หกสิบสาม กว่าๆพอนะครับ เผื่อเราแพ้นะ ออเดอร์นี้เดี๋ยวผมจะหาจังหวะกดลงนะครับ อ่ะ มาลองดูกันว่าเมื่อกี้ที่ผมบอกคุณว่ากราฟมันบอกเราแล้ว กราฟมันบอกเราแล้วว่า เฮ้ย แรงลงมันเริ่มหมดแล้วนะ แรงขึ้นกำลังจะมา ผมยังดึงดันที่จะกดลง เดี๋ยวคุณลองดูว่าออเดอร์นี้เราจะเป็นยังไงนะครับ อ่ะ เรามาดูกัน เรา คุณจะได้เข้าใจ จะได้เห็นภาพชัดว่า เฮ้ย ถ้าเกิดแท่งเทียนมันเป็นอย่างนี้ ถ้าเกิดกราฟมันมีลักษณะอย่างนี้ แต่เรายังดึงดันที่จะกดลง ดึงดันที่จะงัดให้กราฟมันลงให้ได้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงนะครับ อ่ะ มาลุ้นไปด้วยกัน ผมกดตอนที่เส้น trend line มันลง กดตอนกราฟชนเส้น trend line พอดีนะครับ อ่ะ โอ้โห ลุ้นมาก สี่ สาม สอง อาจจะแพ้นะครับ หนึ่ง โอ้โห ใช้คำว่าโชคดีนะครับ ออเดอร์นี้เสมอ เห็นไหมครับ หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บกราฟขึ้นไปทันที นี่แหละครับ คือจุดที่สำคัญมากๆ แล้วเดี๋ยวผมจะพาคุณไปดูว่าเพราะอะไรทำไมกราฟมันถึงขึ้นตรงจุดนี้พอดี ทั้งๆที่ไม่มีแนวรับแนวต้านอะไรเลย มันมีอยู่แนวรับแนวต้านหนึ่งที่เราสามารถใช้ได้ นั่นก็คือฟิโบนัชชีครับ เห็นไหมครับว่ากราฟมันชนฟิโบที่ประมาณ หนึ่งหกหนึ่งจุดแปด พอดี มันก็เลยกลับตัวขึ้น เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะหาจังหวะกดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง โอ้โห กราฟขึ้นไปเยอะมากๆ เอาใหม่ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรารอดูจังหวะของมันนะครับ ว่าหลังจากที่มันขึ้น เอาอย่างนี้ ผมจะให้แท่งนี้เป็นแท่ง confirm ถ้าเกิดแท่งนี้จบ แล้วกราฟมันยังทำท่าจะขึ้นแบบนี้อยู่ เดี๋ยวผมจะหาจังหวะกดขึ้นนะครับ โอเคนะครับ สรุปกราฟมันก็ยังพอที่จะขึ้นอยู่ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะหาจังหวะในการกดขึ้นแล้วกันนะครับ กดขึ้นเรียบร้อยนะครับอ่ะคราวนี้การกดขึ้นของเราในครั้งนี้จะไม่ใช่การกดขึ้นตามเทรนอีกแล้ว สิ่งที่เรากำลังกดขึ้นตอนนี้นะครับ เราเรียกมันว่าเทรดตอนที่กราฟกลับตัว คือกราฟลงมาชนแนวรับ พอชนแนวรับเสร็จปุ๊บแท่งเทียนสีเขียวสามารถทะลุ เอส เอ็ม เอ ห้า ได้ แท่งเทียนตรงนี้ก็บอกว่ากราฟจะขึ้น เราก็เลยหาจังหวะในการกดขึ้น นี่คือจังหวะของเรานะครับ เรากดตอนที่กราฟเปลี่ยนเทรนจากเทรนลงเป็นเทรนขึ้นครับ ซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดคุณไม่เข้าใจ คุณเข้าไปในช่อง Number nine Option จะมีสอนอยู่ใน playlist เอส เอ็ม เอ ห้า นะครับ โอเค ออเดอร์นี้เราได้กำไรแล้วนะครับผมอ่ะเป็นการเทรดตอนที่กราฟกับตัวออเดอร์แรกนะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อว่ากราฟมันจะขึ้นไปได้มากหรือน้อยขนาดไหนนะครับ ผมขอคั่นตรงนี้นิดนึงนะครับ อันนี้คือผลลัพธ์ของคนที่เรียนกับ Number nine คือผมอยากจะบอกคุณว่า ผมสอนใน YouTube อะใช้เทคนิคเดียวกับที่ผมสอนในคอร์สเรียนเลย เพียงแต่ว่าในคอร์สเรียนผมจะเน้นไปที่ใช้คำว่าเน้นไปที่ความละเอียดลงไปลึกเพื่อให้ผู้เรียนสามารถเรียนตั้งแต่ใช้คำว่าเรียนตั้งแต่พื้นฐานปูพื้นฐานให้แน่น แล้วสามารถที่จะเทรดเองได้ ผมก็จะมีกลุ่มที่เอาไว้ฝึกด้วยกันประมาณ ห้าถึงหก วันต่อสัปดาห์ ก็คือจะฝึกตอนสามทุ่มเป็นอย่างนี้ครับ คือเป็นกลุ่มแบบนี้เลย เอาไว้ฝึกเทรดไปด้วยกันในเทคนิคที่ผมสอนคุณอยู่ตอนนี้ เพราะฉะนั้นคุณมั่นใจได้เลย เทคนิคที่ผมสอนตอนนี้มันมันใช้คำว่ามันมีความแม่นยำแน่นอน มีหลายคนที่ใช้เทคนิคนี้แล้วทำกำไรได้อยู่แล้วครับ เพียงแต่ว่าคุณอาจจะต้องฝึกฝนอาจจะต้องเรียนรู้นิดนึง อย่างในกลุ่ม Number nine ของผม มันก็จะมีจุดเด่นตรงที่ว่าพอคุณเรียนเสร็จปุ๊บ คือเรียนแบบละเอียดเลยนะ พอคุณเรียนเสร็จปุ๊บก็จะมีกลุ่มที่เราฝึกด้วยกัน คือการที่เรียนเรียนเสร็จปุ๊บมาฝึกเทรดด้วยกันอย่างเงี้ย มันจะทำให้คุณได้ฝึกมากยิ่งขึ้น พอคุณฝึกฝึกฝึก คุณจะมีความใช้คำว่าเวลาคุณเทรดเองอ่ะ คุณจะเทรดได้แม่นยำมากยิ่งขึ้นครับ แต่เดี๋ยวก่อน ก่อนที่คุณจะเข้าไปเรียนในคอร์สเรียน คุณดูคลิปนี้ให้จบ ผมจะพาคุณไปต่อว่าสูตรสูตรเนี้ยการเทรดตอนกลับตัวหรือการเทรดในลักษณะต่างๆ มันเป็นยังไงบ้าง ไปดูต่อกันครับ ออเดอร์นี้เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวผมจะหาจังหวะในการกดลงเหมือนเดิมคือยังไง คือเราเทรดตอนที่กราฟมันกลับตัวครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวผมหาจังหวะในการกดลง แล้วกราฟเด้งขึ้นไปนิดนึง อ่ากราฟเด้งขึ้นไปแล้วผมกดลง ผมอาจจะไม่ได้สอนเทคนิคที่เป็นสำหรับมือใหม่ที่มาดูอาจจะงงนิดนึง ผมแนะนำให้คุณเข้าไปดูใน playlist เอส เอ ห้า นะครับ ในคลิปนี้ผมจะใช้คำว่าสอนคนที่เคยดูคลิปของผมมาแล้ว แล้วเอาไปเทรดแล้วมันไม่ได้กำไรอ่ะ คุณดูคลิปนี้แล้วคุณเอาไปเทรด มันจะทำให้คุณได้กำไรนะครับ เพราะว่ามันเป็นจุดผิดพลาดที่ผมรวมมาให้คุณละ ออเดอร์นี้เราเทรดตอนที่กราฟลงนะครับ แท่งเทียนบอกชัดเจนเลยว่ากราฟลงหลังจากนั้นผมหาจังหวะในการกดลง แต่มันมีจุดสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือพอเรากาง Fibo คุณจะเห็นว่าผมกดลงตรงใกล้ๆกับเส้นหนึ่งร้อยพอดี เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความเสี่ยงนะครับ เส้นหนึ่งร้อยตรงนี้ก็เปรียบเสมือนแนวรับแนวต้านเหมือนกัน ถ้าคุณใช้ Fibo ตรงนี้อาจจะเป็นจุดที่คุณจะต้องระวังนะครับ โอเคครับ ตอนนี้คุณเห็นไหมครับว่าเราก็ ก็ถือว่าได้กำไรมาเยอะมากๆนะครับ จากการที่เราขาดทุนไปในช่วงเช้านะครับ เห็นไหมครับว่าพอเราดูแนวรับแนวต้านเราเทรดตอนที่กราฟมันเป็นเทรนจริงๆ มันจะช่วยให้การเทรดของเรามันมีกำไรมากยิ่งขึ้น พูดง่ายๆคือมันลดลดการแพ้ โอเค คราวนี้เดี๋ยวออเดอร์นี้ผมจะหาจังหวะในการกดขึ้นนะครับ มันไม่เกี่ยวกับ Fibo นะ เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังทีหลังนะครับ เดี๋ยวรอกราฟย่อลงมานิดนึงนะ เดี๋ยวแล้วเราจะหาจังหวะในการกดขึ้นนะครับผม น่าจะไม่ย่อมาโอเค ย่อแล้วกดเลยนะครับอ่ะออเดอร์นี้เราไม่ได้กดตาม Fibo นะครับ เรากดตามเทรนขึ้น คุณเห็นไหมครับ กราฟเป็นเทรนชัดเจน ตอนมันลงมันก็ลงชัดเจน ตอนมันขึ้นมันก็ขึ้นชัดเจน ลักษณะแบบนี้คือจุดที่เราเทรดเทคนิคนี้แล้วมันจะมีความแม่นยำพูดง่ายๆคือ ถ้าคุณเทรดตอนที่กราฟชัดเจนมันโคตรแม่น ถ้าคุณดันไปเทรดตอนที่กราฟเป็น sideway ผมใช้คำว่า ยังไงก็ <laughs> คือยังไงก็เจ๊งอ่ะ คุณเอาเทคนิค เทคนิคที่มันไม่เข้ากับตลาด sideway ไปเทรดใน sideway ยังไงคุณก็เจ๊ง โอเคครับ ออเดอร์นี้ win นะครับ เราเดินทางมาจากประมาณ ห หกพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ตอนนี้ตอนนี้พอร์ตของเราเป็น เจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบเจ็ด ก็ถ้าเกิดไม่นับตอนที่แพ้เนี่ยก็กำไรประมาณ แปดร้อย กว่าบาทนะครับ แต่ถ้านับตอนที่แพ้ด้วยกำไรก็ประมาณ ห้าร้อย กว่าบาท ผมสรุปคลิปนี้ให้คุณแบบง่ายๆเลย การที่คุณเอาเทคนิคที่ผมสอนไปเทรดแล้วมันแพ้บ่อยๆ หรือแพ้ติดกันอย่างเงี้ย นั่นเป็นเพราะเราเลือกเทคนิคไปเทรดผิดช่วงเวลา ดังนั้นคุณฟังให้จบนะ วิธีง่ายๆที่สุดที่คุณจะเทรดในเทคนิค เอส เอ็ม เอ ห้า หรือเทคนิคที่ผมสอนโค้ชนัทสอนใน YouTube คือให้คุณเทรดตอนที่กราฟเป็นเทรนขึ้นชัดเจน เทรนลงชัดเจน พอคุณเจอ sideway คุณพยายามหลีกเลี่ยง เพราะ sideway คือจุดที่มันจะกินเงินคุณนะ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราเคลียร์แล้ว เดี๋ยวก่อนจบคลิปนี้นะครับ ผมจะทิ้งคลิปไว้ให้คุณ สอง คลิป คลิปแรกเนี่ยจะเป็นคลิปที่สอนคุณในเรื่องของแท่งเทียนที่ผมบอกคุณไป แล้วอีกคลิปหนึ่งจะสอนในเรื่องของการตีเส้นแนวรับแนวต้านเพื่อใช้ในการเทรด เอส เอ็ม เอ ห้า คุณไปดู สอง คลิปนี้ได้ แล้วถ้าเกิดคุณอยากจะเรียนกับ Number ไนน์ อยากจะเข้ามา take คอร์สเรียนเพื่อที่จะจริงจัง คุณ add ไลน์ Number ไนน์ Option เข้ามาสอบถามคอร์สเรียนได้นะครับ แล้วสำหรับคลิปนี้คุณงงคุณมีข้อสงสัยตรงไหน คุณสามารถที่จะคอมเมนต์ถามใต้คลิปนี้ได้เลย สำหรับคลิปนี้ลาไปเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ